ครับผมก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้แอดจะพามาหาหลักสิบบนนะครับปักหลักสิบบนเนาะหลังจากที่คลิปที่ผ่านมาแอดก็พาไปหา คู่ชุด เด่นบนแล้วเนาะเป็นเด่นบนชนแต้มรวมแล้วก็มาครบ สองถึงสาม ตัวบนก็ได้ชนกันไว้บ้างบางส่วนนะครับผมทีนี้ก็จะมาปักหลักกันนะครับผมก็จะมาตามต่อหลักสิบบนชุดไหนสูตรไหนที่เข้านะครับก็จะตามต่อกัน ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะรับชมนะครับฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับผม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel หลักสิบบนนะครับผม ในงวดที่ผ่านมาแอดได้เอาไปชนกันที่หกสูตรนะครับผมเนาะ หกสูตรนี้ ทีนี้มันเดินต่อที่สี่สูตรนะครับคือสีเขียวๆนี้เนาะ นี่มีศูนย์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  สองสูตรนี้นะครับ เดินมาดีๆหลุดนะครับผมแต่ทีนี้ สี่สูตรนี้ที่เดินต่อแล้วสองสูตรนี้ที่หยุดนะครับทีนี้แอดก็จะว่าว่าจะตามต่อนะเพราะว่า เขาก็เดินยาวมาสี่ สามสิบกว่าสี่สิบงวดอยู่เขาเพิ่งหลุดนะครับเพิ่งหลุดมันเป็นแปดตัวเนาะ แล้วมันเพิ่งหลุดแอดก็จะให้โอกาสเขา สักสองงวดนะ ก็คือถ้าเกิดหลุดต่อกันสองงวดนั่นเราค่อยเอาออกนะครับผมเนาะเพราะว่าไหนๆเขาก็ใช้งานมายาว ก็ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับรอบหนึ่งเนาะเอามาชนกันที่หกสูตรเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ แบบชุดนี้เลยชุดเดิมนี้เลยนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เข้าแล้วก็สองสูตรนี้นะครับที่หลุดนะครับหลุดก็คือหลุดนะครับก็บอกว่าหลุดนะแต่ทีนี้ก็บอกไว้เลยว่า ก็จะตามตามต่ออีกสักงวดนะครับผมนะสูตรที่หลุดเนี่ยตามต่อสักงวดเพราะว่าเขาเดินดีมามาตลอดนะเพิ่งหลุดนะครับผมนะ มาเริ่มดูกันตั้งแต่สูตรแรกนะครับผมสูตรแรกก็คือสูตร จี โอ นี้นะครับผม จี โอ อันนี้เป็นสัญลักษณ์เขานะครับผมเนาะ ก็จะมาตามต่อหลักแบบนี้นะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับผมงวดนี้เป็นอันนี้จะเป็นยาวนะครับยาวนี่อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ เท่าไหร่ตาลายสี่สิบเจ็ดนะครับเป็นงวดที่สี่สิบเจ็ดอันนี้ยังไม่สะดุดนะแปดตัวเหมือนกันแล้วก็มีเลขดับสองตัว นะครับผมวิธีการคำนวณก็ตามนี้เลยนะครับผม หลักหมื่นเนาะร้อยคอหนึ่ง หน่วยคอสองสามครั้ง แล้วก็ ร้อยคอสามสองครั้งหน่วยคอสามหนึ่งครั้งร้อยคอสี่ลบสามนะครับผม บางครั้งบางทีแอดก็ไม่อยากจะชี้บอกเพราะว่าตามันลายนะครับเพราะว่าดูในจอ ทุกท่านอาจจะเห็นชัดกว่าแอดนะพอดูในจอนะครับเวลาแอดไปดูในจอก็เหมือนกันก็ชัดแต่ดูข้างนอกนี้เวลาทำไปด้วยดูไปด้วยมันมันลายนะครับ ทั้งสองไฟด้วยทั้งสายตาอะไรมันไม่ balance กันนะครับผม ก็บางครั้งบางทีชี้ผิดชี้ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็วิธีทำตามนี้เลยนะครับผมได้เท่าไหร่วางนะครับผมลบสามก่อนเนาะ ลบสามแล้วก็ได้เท่าไหร่วางตาม step นะครับบวกบวก ไปตาม step นะครับงวดที่ผ่านมานะครับคำนวณได้เก้านะครับผมนะ เก้าไล่ไปศูนย์ หนึ่งนะครับแล้วบวกสองก็จะได้สาม สามแล้วสี่ ห้าบวกสองได้เจ็ดแล้วไล่ไปเป็นแปดนะครับแล้วก็ดับอยู่ที่สองแล้วก็หกนะครับผมสองกับหกเอามาจากไหนเอามาจากนี่นะครับเหมือนกับทุกเหมือนกับหลายๆสูตรนะหนึ่งก่อนถึงสามจะเป็นสองเอามาวางไว้นะครับห้าก่อนถึงเจ็ดก็จะเป็นหกเอามาวางไว้นี่นะครับงวดนี้นะครับคำนวณได้เก้าได้ตัวเดิมนะครับขึ้นต้นด้วยตัวไหนก็ต้องลงท้ายด้วยเหมือนเหมือนกันนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง บวกสองได้สาม สี่ ห้าบวกสองได้เจ็ดไล่ไปอีกแต้มหนึ่งเป็นแปด ดับก็ย่อมเหมือนเดิมนะครับสองแล้วก็หกเนาะ สองเอามาจากตรงนี้หนึ่งก่อนถึงสามก็เป็นสองเอาวางไว้ ห้าก่อนถึงเจ็ด ก็จะเป็นหกเอาวางไว้นะครับผมก็จะได้เลขเด่นนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดดับอยู่ที่สองและก็หกนะครับผมเลขดับนะครับถ้าเป็นชนเด่นของท่านเนาะบอกไว้ก่อนก็ใช้ไปเลยนะครับไม่ต้องมาสนใจตรงนี้นะครับผมเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรนะครับผม มันย่อมมีเข้ามีหลุดแล้วก็สูตรแต่ละที่ไปที่มามันย่อมอาจจะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางที่อาจจะเหมือนกันนะอาจจะตรงกันตัวเลขแต่วิธีคำนวณต่างกันนะครับผม ก็ทุกท่านก็พิจารณาเอานะครับผมแล้วก็สูตรที่สองนะครับผมดาวสี่นะครับดาวสี่ ดาวสี่นี้นะครับงวดที่ผ่านมา ได้หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมนี่นะดาวสี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ วิธีคำนวณนะครับนี่นะ <coughs> ใช้สิบหน่วยข้อสองบวกหน่วยข้อสี่บวกสองคงที่นะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สามสิบกว่าๆนะเพราะว่าแอดเริ่มจากตรงนี้ก็คือสามสิบงวดขึ้น หมายความว่าถ้าถอยลงไปอีกอาจจะยาวกว่านั้นแอดเอาแค่นั้นนะครับตอนที่แอดบวกนะ แอดคิดว่ามันจะไม่ค่อยจะเดินเท่าไหร่นึกว่ามันจะไม่เดินต่ออะไรเงี้ยพอทำปุ๊บมันก็เดินอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวมันก็เลยได้เขียนคำว่าสามสิบอัพ <laughs> เพราะว่าไม่รู้แน่นอนจากถอยไปมันจะอาจจะมากกว่านั้นหรือว่ายังไงนะครับผม สามสิบนี่ก็สมมุติเนาะว่าเป็นสามสิบตรงนี้ก็จะเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามราวๆนี่แหละนะ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับผมแต่ตามที่แอดเขียนนี่คือสามสิบสาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับดับที่แปดงวดนั้นเนาะนี่บวกกันได้ตรงนี้งวดนี้นะครับผม อ่าสิบหน่วยข้อสองก็คือหนึ่งแล้วก็หกเนาะมันมันออกที่ศูนย์ หนึ่ง หกเนาะเอาแต่แค่สิบหน่วยมาวางนะครับผม แล้วก็หน่วยข้อสี่เนาะออกสี่ สอง หกเนาะ อ่าก็เอาหกมาวางที่เป็นหน่วยนะครับผมก็จะบวกกันได้หก สอง สิบสองบวกหนึ่งได้สามเนาะสามบวกสองได้ห้าเอาห้ามาวาง ห้าไล่ไปเป็นหก หกบวกสองคงที่ก็จะได้แปด แปดและเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับดับที่เจ็ดนะครับเจ็ดมาจากไหนเหมือนเดิมนะครับหกก่อนถึงแปดก็จะเป็นเจ็ดตรงนี้นะครับผม ดับอยู่ที่เจ็ดนะครับผมเด่นแปดตัว ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับผม นี่ครับสูตร แอล สาม นะที่แอดบอกเนาะนี่สูตร แอล สาม เขาเดินดีดีดีมา อ่าก็เดินยาวนะครับเดินยาวคู่กับสูตร จี แอล สูตร จี โอ นั่นเลยนะครับผม แต่แอดไม่ได้เขียน สถิติตอนนั้นลืมนะครับก็เลยปล่อยมาเลย แต่รู้ว่ามันคู่กันเพราะว่าแอดใช้มาตลอดนะเนาะ ก็คือสูตร แอล สาม นี่นะ แอล สาม งวดที่ผ่านมา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ไม่มีศูนย์นะครับก็หลุดไปนะครับผม นี่นะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะไม่มีศูนย์ศูนย์อยู่ระหว่างกลางนี้นะครับผมถ้าเราเอาต่อจะเป็นตัวไหนนะครับแต่ไม่เอาต่อนะก็คือจะเอาตามชุดเดิมเขานะครับผมสูตรดับก็ยังดับอยู่นะครับดับที่สองนะงวดที่ผ่านมานะ วันนี้นะครับผม ใช้หลักร้อยบนนะครับบวกร้อยสิบคอสองลบหนึ่งนะ ร้อยบนบวกร้อยสิบคอสองลบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับห้า ศูนย์ไม่ต้องนับเนาะ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกลบหนึ่งก็เหลือห้านะครับห้าไล่ไปก่อนหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง บวกสองคงที่ได้สามนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือตำแหน่งที่มาในงวดที่ผ่านมานะศูนย์ตรงนี้ งวดนี้ถ้าเอาตรงนี้ก็จะเป็นสองนะครับแต่เราเราไม่ใช้เนาะเพราะว่าเอาตามสูตรนี้ไปเลย แอดคิดว่าเขาคงไม่มาซ้ำกันเหมือนตรงนี้หรอก <laughs> เราอาจจะโยนมาแถวไหนแถว ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับผมดับอยู่ที่สี่นะครับผมนะสี่เอามาจากไหนต่อจากนี่เลยนะครับผมเห็นไหม สี่แล้วห้านี่ หนึ่งแล้วสองนี่นะสามสี่นะครับผมดับอยู่ที่สี่เนาะเลขเด่นห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับผมสูตร แอล สาม นี่นะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับผม วันนี้ตามต่อให้โอกาสเขานะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับผมอ่า ซี แอล ไม่ใช่ ซี แอล C ดาว C ดาวห้าอันนี้นะครับตัวนี้นะงวดที่ผ่านมา เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับผมนี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า วิธีทำนะครับผมหลักแสนสองครั้งเนาะหน่วยบนสองครั้ง อ่าสิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่ง สองครั้งแล้วก็หน่วยคอสาม สามครั้งนะครับบวกกันเนาะอันไหนเยอะๆเราก็บวกไว้ในใจอันนี้จะเป็นศูนย์เนาะอันนี้จะเป็นศูนย์ สี่สองครั้งก็เป็นแปด แปดบวกสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้สามอ่าสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามบวกหนึ่งได้สี่เนาะสี่พอสี่มาวางก็ไล่ไปสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์บวกสองคงที่ได้สองส่วนนี้นะครับก็จะได้ เด่นหลักสิบบนนะแปดตัว ตีห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สองนะครับ สูตรเอมม่านี้นะครับที่แอดบอกว่าเดินยาวเหมือนกันแล้วมาสะดุดงวดที่ผ่านมาให้โอกาสเขานะครับ นี่นะวิธีทำยาวๆตามนี้เลยนะ วิธีทำตามนี้เลย นะครับ งวดที่ผ่านมาได้เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดับอยู่ที่ศูนย์แล้วก็สามนี่ศูนย์มันโดนอยู่ตรงนี้ อ่ามันหลุดไปนะครับงวดนี้คำนวณได้สามเอาสามมาวาง สาม บวกสองได้ห้า ห้าไล่ไปหก หกบวกสองได้แปด แปดแล้วเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองดับอยู่ที่เจ็ดนะถ้าเราไม่เอาสี่ตรงนี้นะตำแหน่งที่มันใช้ดับก็คือตำแหน่งตรงนี้ที่เป็นศูนย์ที่เข้าในสิบบนตัวนี้นะ วันนี้ถ้าเอาตรงนี้ก็จะเป็นสี่นะแต่เราไม่ใช้เนาะ เราก็ใช้ แบบเดิมเลยเพราะว่าให้ให้โอกาสเขาแล้วนะให้โอกาสเขาแล้วเราไม่ต้องไปขยายขยายเพิ่ม ถ้าเขาไม่มา เราค่อยตัดทิ้งไปนะสาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ถ้าจะเอาตามนี้เลยก็ดับอยู่ที่สี่แล้วก็เจ็ดเหมือนเดิมนะสี่ก็อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เจ็ดก็อยู่ตรงนี้นะหกก่อนถึงแปดก็เป็นเจ็ดนะครับผม แล้วก็สูตร เค เค นะย้ายมาไว้นี่นะ ตรงนั้นมันเขียนลกแล้วนะครับ วิธีทำนะก็ใช้หน่วยบนสิบล่างบวกสี่คงที่งวดที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ ก็คือตรงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะครับผม ศูนย์เข้าไปหลักสิบเนาะดับอยู่ที่เจ็ดดับอยู่นะครับงวดนี้นะครับ หน่วยบนหน่วยสิบล่างก็คือสี่แล้วก็สามบวกกันได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งนะครับมาหนึ่งมาวางได้ตัวเดียวกันนะครับกับงวดที่ผ่านมา หนึ่ง สอง สามบวกสองได้ห้า ห้าแล้วหกบวกสองได้แปดไล่ไปเก้า ศูนย์ ดับที่เจ็ด เจ็ดเอามาจากตรงนี้เหมือนเดิมนะหกก่อนถึงแปดก็เจ็ด ก็จะได้ดับอยู่ที่เจ็ดนะครับเด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะครับผม พวกนี้แอดทำไว้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเขาสะดุดอันนี้ก็สามสิบงวดขึ้นเหมือนกันอันนี้ก็เดินคู่กันไปเรื่อยๆนะยังไม่สะดุดแต่งวดนี้ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าเอาแค่นั้นนะครับอันนี้คือทำไว้นะครับพวกนี้คือทำไว้สามสิบงวดขึ้น <coughs> ผมก็ครบนะครับผมเอามาชนกัน นี่นะครับได้ยินเสียงดนตรีไหมครับ ตรงนี้มันเป็นค่อยใกล้ตรงกันนี่มันจะเป็นโรงเรียนอนุบาลเนาะ งานเยอะนะครับแถวนี้ <laughs> แล้วก็งานศพงานแต่งงานอะไรที่โรงเรียนก็ไม่รู้นะครับเสียงดังเมื่อกี้ว่าจะยังไม่อัดกลัวโดนลิขสิทธิ์เพลงนะครับผม อ่านี่นะจากหกสูตรนะครับผมอันนี้ที่ไฮไลท์นี้คือสูตรที่เข้าต่อต่อเนื่องนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ให้ดูเมื่อสักครู่นั่นแหละนะแล้วก็ที่ไฮไลท์ สองหน้าหลังนี้นะครับถ้าใครดูบ่อยๆจะจำได้เนาะก็คือสูตรเข้ายาวนะครับหน้าหลังนี้นะไฮไลท์หน้าหลังนี้เข้ายาว อย่างนี้คือ ฝ่ายเดียวนี้คือต่อเนื่องนะครับผม อันนี้ไม่ได้ไฮไลท์ก็คืองวดที่ผ่านมาหลุดเอามาแก้ตัวนะครับผมเนาะสิบบนชนหกสูตรก็ประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด หกเจ็ดนะครับผมเหมือนเดิมนะครับศูนย์ถึงเก้าปากกาสีแดงนี้แทนค่าหลักสิบบนไว้ก่อนนะครับจากศูนย์ถึงเก้านี้จากหกสูตรนะครับศูนย์ถึงเก้าจะมีตัวไหนชนที่กี่สูตรเอามาวางไว้นะครับศูนย์ชนหกสูตรนะครับผมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าศูนย์จะมาอีกไหมนะครับหนึ่ง ห้าสูตรนะหนึ่ง สอง สามนี่ไม่มีสี่ ห้า หนึ่งชนห้าสูตรสอง สี่สูตรสาม ห้าสูตรสี่ สองสูตร ห้า หกสูตรหก ห้าสูตรเจ็ด สามสูตรแปด หกสูตรเก้า หกสูตรนะครับผม อ่าแล้วทีนี้ แอดก็เลยลองเอาเลขดับนะครับมามาตัดดูเพราะว่ามันหลายตัวเนาะแต่ที่จะเห็นได้ชัดนะครับผมว่า อ่า มีศูนย์เนาะมีห้ามีแปดมีเก้าอ่า ศูนย์มีห้ามีแปดมีเก้าที่ชนครบหกสูตรเนาะ แต่ทีนี้แอดก็เลยเอาว่ามันเด่นเยอะลองหาเลขดับมาตัดดูนะครับจุดสีดำๆนี้นะครับผมแทนค่าหนึ่งจุดแทนค่าดับหนึ่งสูตรนะครับผมเนี่ยที่เห็นเป็นสองจุดนี้คือหกติดดับสองสูตรอะไรประมาณนี้นะศูนย์ติดดับหนึ่งสูตรแต่มันชนเด่นเอาเด่นไว้ก่อนแปดนะครับติดดับห้าสูตรนะแต่มันชนเด่นก็เอาเด่นไว้ก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะให้เป็นรองเด่นไปเพราะว่าที่แอดทำแบบนี้ก็คือจะหาตัวไหนที่เด่นตัวแรกนะครับผมนะ เพราะว่ามันก็ชนหกสูตรหกสูตรหกสูตรเท่ากันเนาะศูนย์ หกสูตรห้า หกสูตรแปด หกสูตรเก้า หกสูตรมันก็เลยเห็นแล้วว่าตัวที่เด่นสุดก็คือห้าและก็เก้านะครับผมนะที่ไม่ติดดับชนหกสูตรไม่ติดดับนะครับผม ก็จะให้ห้า เป็นเด่นหลักสิบบนตัวแรกนะครับแล้วก็เก้าชนหกสูตรเป็นเด่นหลักสิบบนตัวที่สองนะครับ แล้วทีนี้นะครับผมศูนย์นะ ติดดับ สูตรเดียวไม่มีปัญหานะครับก็ให้เป็นตัวที่สาม ส่วนตัวที่สี่นะครับผมตัวที่สี่ก็คือแปดนะ ก็จะให้ทีหลังเพื่อนนะเพราะว่ามันติดดับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม เราไม่ต้องไปสนใจดับมากนะครับผมแต่อันนี้ทำไว้ว่าให้รู้ว่ามันชนดับชนเด่นอะไรประมาณนี้ มันจะได้อ่อนกว่าเพื่อนเราจะหาตัวที่มันเด่นที่สุด มาวางไว้จะได้รู้ว่าตัวไหนเด่นกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าสูตรเคยทำมาแบบนี้มันก็มาแบบนี้นะครับผม งวดนี้มันจะมาแบบนี้ให้ไหมนะครับก็เหลือตัวหนึ่งนะที่เป็นหนึ่งเนาะหนึ่งนี่รองอ่าอันนี้รองรองที่หนึ่งก็คือตรงนี้ หนึ่งนี้ชนห้าสูตรนะใกล้เคียงกับหกสูตรสาม ชนห้าสูตรใกล้เคียงหกชนห้าสูตรใกล้เคียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันหลายตัวแล้วแต่นี้มันติดดับสองสูตรหกติดดับสองสูตรไม่เอา สามติดดับหนึ่งสูตรไม่เอาถ้ามันลอยมาก็คือถือว่าดวงก็แล้วกันแต่หนึ่งนี้ จำเป็นต้องเอาเป็นรองนะเพราะว่ามันใกล้เคียงกับหกแล้วมันไม่ติดดับนะครับก็เลยให้เป็นรองนะครับผมส่วนเวลาจับคู่นะครับเนาะเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหาแต้มมาตัดค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตัวชนชนตัวไหนถ้ามันชนกับตัวที่มันรองก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่า บางครั้งบางทีเราเราไม่ได้คัดทิ้งนะครับเราก็ทำไว้ให้รู้ว่าตัวไหนเด่นกว่าเพื่อนตัวไหนรองตัวตัวไหนมีโอกาสมามากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงมาเปรียบเทียบดูนะครับผมเนาะ ก็เด่นนะครับผมเนาะอยู่ที่ห้าและก็เก้า ศูนย์ รองเด่นก็คือแปด ทีนี้มันจะดับอยู่ไหมนะครับผมเราก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเด่นมันจะมาไหมเราก็ไม่รู้เนาะรองอยู่ที่หนึ่งนะครับผม ก็ฝากให้พิจารณานะครับผมหลัก ที่ได้ทำคลิปที่ผ่านมามีก็ ค่อนข้างจะมีอยู่ในนี้อยู่เนาะมีเห็นแวบๆอยู่ว่ามีแปดมีเก้ามีศูนย์เนาะครบอยู่แต่มันไม่เห็นหนึ่งเนาะในไอ้ครบสามตัวบนเนาะ นี่ ครบสามตัวบน มาครบสามตัวบนไม่มีหนึ่งเนาะ ก็ไม่ไม่แน่เหมือนกันเนาะ <laughs> อันไหนจะไปจะมาอันไหนจะหลุดจะเข้าเนาะ แต่ก็มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีสาม มีห้ามีหกมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีสามแต่นี่ไม่มีสามแต่สามมีตัวนี้มี เนี่ย มีรองนะใกล้ชนใกล้เคียงกับหกสามชนห้าสูตร แต่หนึ่งไม่มี แต่ทีนี้นะครับผม มาตัดแบบนี้อีกทีหนึ่งทีนี้ ลองเอาที่สูตรที่มันเดินยาวๆสามสูตรนี้นะครับผมชนกันดูซิว่า จะชนกันที่ตัวไหนจะมีในนี้ไหมนะครับผมนะ อันนี้ชนหกสูตรได้ที่ห้า เก้า ศูนย์ แปดรองหนึ่ง ชนที่สามสูตรนะสูตรสูตรที่เดินยาวนี้สี่สิบงวดนี้นะ เก้า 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 นะมีหนึ่งตัวแล้วศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยไม่มีหนึ่ง นะเอาที่ชนสามสูตรต้องเอาชนครบแค่สามสูตรนะครับสองสองสูตรไม่เอาเนาะ สาม สาม เอาไม่ไม่ใช่สาม ไม่มีสาม สี่ สี่ ไม่มีสี่ ห้า ห้า ห้ามีห้าเจ็ด เจ็ดนี่ไม่มีเจ็ด แปด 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 ก็จะเห็นได้ว่าชนอยู่ที่เก้าศูนย์ห้าแปดนะครับ นี่นะ ชนอยู่ที่เก้าศูนย์ห้าแปดถ้าเอาสามสูตรนั้นนะสามสูตรที่เดินยาวชนกันได้สี่ตัว นะสิบบน เก้าศูนย์ห้าแปด แล้วทีนี้ชนหกสูตรอันนี้ชนสามสูตรนะอันนี้ชนสามสูตร ทีนี้ชนที่หกสูตร ได้อยู่ที่ห้าเก้าศูนย์แปด สอดคล้องกันอยู่นะ อันนี้แค่มันเป็นสลับที่อยู่เนาะห้าเก้าศูนย์แปด นี่เก้าศูนย์ห้าแปด ถ้าจะทำตามกันก็จะเป็น ห้าเก้าศูนย์แปดห้าเก้าแปดศูนย์เนาะ ประมาณนี้นะครับผม เวลาจับคู่ก็มองไปที่ ตัวเด่นก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากนะครับผมจะเอาตามสูตรไปเลยแต่ทั้งนั้นตรงนี้ทั้งนั้นก็เปรียบเทียบให้ดูหลายๆ หลายๆอย่างเนาะ ก็จะได้ดูจะได้ เพิ่มความมั่นใจนะครับที่ไปที่มาเขาเป็นยังไงเนาะ ก่อนจะตัดสินใจนะเผื่อชอบจะได้นำไปใช้นะครับผมถ้าไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผมเก็บไว้พิจารณาก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามทั้งติดตามใหม่แล้วก็ติดตามเก่า ที่ดูมาตลอดนะครับผมเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าก็จะเป็นหลักหน่วยบนจับคู่นะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ